สวัสดีครับ ผมแฟดจากทีม Daytrade Gaming นะครับ วันนี้จะมาตอบคำถามที่เพื่อนๆพิมพ์มาในคอมเมนต์นะครับ
คำถามแรกจากพี่เบียร์
พี่เบียร์พี่เบียร์โอ้โห
ข่าวลือว่าพอดีได้ เอ็ม วี พี แล้วจะทิ้งทีมทิ้งพี่ปู่อันนี้จริงไหมจริงหรือไม่ครับ
ไม่จริงครับไม่จริงใครเป็นคนพูดเนี่ยพี่เบียร์โอ้โหปั่นไปเรื่อยอะ ไม่จริงไม่จริงครับไม่จริง
โอเคครับมา
อยู่ยาว
กลับบ้านแล้วเมื่อไหร่จะมา stream คะ
มันเวลาผมเล่นคอมบ้านมันแบบรู้สึกแบบเวลาเล่นแล้วมันแบบหงุดหงิดไงแบบ มันหน่วงอะมันไม่ค่อยอยากไม่ค่อยอยาก stream เล่นเพราะว่ามันแบบ เวลาเล่นแล้วมันแบบ มันไม่สนุกอ่ะก็เลยไม่อยาก stream ครับไม่มีคอมสองอันนี้ครับมีมีคอมเดียว
ขอพี่เบียร์เลย
มีคอมหลักเครื่องเดียว เดี๋ยวเดี๋ยวขอ ขออยู่ รออนุมัติครับ
ถ้าต้องออกจากเดย์อยากไปทีมไหนในไทยและในโลก
อยู่อยู่เดย์เหรอครับอยู่ ก็คือไม่ไม่ไม่อยากไปทีมไหนอยากอยู่เดย์มากสุดครับ
มีใครเป็นไอดอลในการเล่น pubg ครับ
ก็ pubg อ่ะมี พีโอพีโอไอดอลคนแรกเลย แล้วก็คนที่สองก็เป็นติกตัน
พี่เล่น pubg วันละกี่ชั่วโมงครับ ทำไมถึงได้เก่งขนาดนี้
อ่าแต่ก่อนอ่ะเล่นหนักอยู่นะ ก่อนที่จะเป็นนักแข่งอ่ะเล่นหนักมากเล่นประมาณ แปดแปดชั่วโมงได้อ่ะ แต่ <laughs> ตั้งแต่เข้ามาอยู่เนี่ยก็แบบเริ่มแบบเบาลงก็ประมาณหกชั่วโมง สี่ชั่วโมงหกชั่วโมงประมาณเนี้ยครับต่อวันประมาณนี้
มีวันที่ไม่เล่นเลยไหมครับ
ก็มีมีมีหลายวันอยู่ช่วงนี้ก็หลายวันอยู่ครับ
ในเดย์ชอบใครที่สุดและไม่ชอบใครที่สุดเพราะอะไรวงเล็บขำๆ
<laughs> ชอบชอบที่สุดเหรอ
ใช่เอาเริ่มจากชอบก่อนชอบใครมากที่สุด ใน daytrade
ชอบมากที่สุดก็ พี่ปู่แล้วกัน
เพราะ
เพราะว่าแกเป็นคนใจดีไง แกเป็นคนใจดีแล้วแบบ คอยแบบ คอยช่วยเหลือทุกอย่าง แบบ คอยคุยกับพี่เบียร์อะไรให้เราคุยเรื่องเงินคุยเรื่องแบบแข่งอะไรพวกนี้ให้ครับ
โอเคเราไม่ชอบใครมากที่สุด
ไม่ชอบอ่ะไม่มีอะดิพี่
ไม่มีเลย
ต้องตอบเหรอต้องมีต้องตอบให้ได้เหรอว่า
ขำ
คำคำ <laughs> ไม่ชอบไม่ชอบบอลไปบอลแล้วกัน ไม่ชอบเสริม เวลาแบบคนแกล้งมันชอบเสริมไง
แล้วใครเป็นคนนำแกล้งอะปกติ
พี่ปู่อะพี่ปู่อะพี่ปู่เลย ไม่มีใครละ
ตั้งแต่แข่งมารู้สึกว่ามีคนไหนที่ทำให้เรากลัวในการแข่งบ้างไหม
ถามว่ามันมันก็ไม่มีนะครับไม่มีไม่มี ไม่น่ามีครับ
คาดหวังกับ PCS เจ็ด และ พี จี ซี ไว้มากน้อยแค่ไหน
ก็ PCS เจ็ด PCS เจ็ด ก็คือหวังแค่แบบเข้าไปให้เข้าไปเล่นให้ได้ก็พอแล้วครับ แล้วก็ทำให้มันเต็มที่ที่สุด แล้วก็ส่วน บี จี ซี ก็ก็จะทำให้เต็มที่ครับหวัง หวังถ้าหวังก็หวัง top ห้าครับ
แฟนมีกิ๊กหรือนอกใจบ้างไหมครับ
ไม่ไม่มีครับไม่มีทำไมพี่
ท่าในรูปคืออะไร
อ๋อท่าให้รูปเหรอพี่ <laughs> มันเป็นท่าที่พี่ปู่สั่งอ่ะตอนนั้นอ่ะท่าท่า love you love you love you แบบแบบเงยเอาเงยขึ้นมานั่นแหละ
อยากวัด สี่สี่ กับทีมไหนในโซนเอเชีย
ที่สี่ทีมไหนในโซนเอเชีย อืมอยากวัดกับทีม ยู เอ็น พี แล้วกัน เจอบ่อยดี
อะไรยากที่สุดในการเป็นนักแข่ง
สำหรับผมก็แบบมันก็ไม่มันก็ไม่ยากไม่ยากนะ ก็แค่ขยันแบบเรียนรู้มันเข้าใจกับเพื่อนอะไรพวกนี้แค่นั้นเองครับ ไม่ยากเท่าไหร่แล้วก็มีสมาธิแค่นั้นครับ
เสียใจไหมครับ เป็นตัวเต็งติดทีมชาติ แต่เกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิด
ไม่เสียใจครับ ก็ผมผมผมไม่ผมก็ถ้าได้ติดทีมชาติก็คือโบนัสไปก็คือผมทำให้เต็มที่อยู่แล้ว ก็คือถ้าไม่ติดก็ไม่เป็นไรครับก็ก็ก็ไม่เสียใจครับก็เพราะผมไป พี จี ซี อยู่แล้วครับสิ้นปี
เวลาทีมเล่นไม่ได้ทำยังไงครับ
ก็ตอนเล่นพลาดก็คือ ก็แก้ไขไปเรื่อยๆครับ ก็ไม่ได้ผมก็แบบเป็นคนไม่ค่อยเซ็งอะไรอยู่แล้ว ไม่ค่อยเครียดอะไรอยู่แล้วก็มันผ่านไปแล้วให้ทำไงก็ reset ใหม่ครับ
PCS เจ็ด Almost Kill อีกไหม
โอ้ถามว่าจะเอาอีกไหมก็อยากได้อยากได้อีก ไอบอลมันจะแย่งยิงเอาไอ้ดิแย่งยิงกันอยู่สองคนน่ะ มีบอลกับผมอ่ะ
แฟดเป็นคนสุรินทร์ไหมครับ อยู่อำเภออะไร
เป็นคนสุรินทร์ครับ อยู่อำเภออำเภอเมืองครับอำเภอเมืองสุรินทร์เลย
อธิบายวิธีการเป็นแชมป์โลกในความคิดของแฟดให้ฟังหน่อยครับ
อธิบายไงอธิบายไม่ถูกอะดิเคยเป็นแชมป์โลกอะ
อันนี้ใครถาม อันนี้พี่จักรป่ะ จักรหนูชวนินน่ะ พี่จักรนี่
ใช่ใช่ใช่
อันนี้คนจักรถามวะเนี่ย
<laughs> ก็จะถามก็ยังไม่เคยเป็นแชมป์โลกเลยจะพูดยังไงนอเป็นแชมป์ตรงไหนก็วัดยิงแบบวัดวัดวัดแล้วไม่น็อกอะแค่นั้นนะ <laughs> ถ้าพี่พัดถามนะ
มีวันที่พี่รู้สึกท้อบ้างไหม
ก็ ไม่ไม่มีอะครับ ไม่มี แค่มีรู้สึกเซ็งมากสุดนะไม่เคยไม่เคยท้ออยู่แล้วผมอะก็จบคำจบไปแล้วนะครับ กับคำถามที่ส่งกันมาครับ ก็ก็ก็ฝากเชียร์ทีม Daytrade Gaming นะครับ ในโปรลีกข้างหน้าแล้วก็ฝากเชียร์พี่ปู่แล้วก็ไอบอลในเนชั่นที่จะถึงนี้ด้วยนะครับทำให้เต็มที่ที่สุดครับ แล้วก็ฝากติดตาม ช่องทาง stream ด้วยครับทวิตแปดนะจ๊ะ ฝากด้วยครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย